เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคารับซื้อเศษเหล็กต้นเดือนมิถุนายนกันนะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กบางแบบนี้นะครับ วันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบนะครับผม และต่อมานะครับสำหรับพวกตระกูลเหล็กหนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหนาก่อสร้างนะครับผมหรือจะเป็นพวกอะไหล่รถต่างๆนะครับ วันนี้หน้าร้านเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อนะครับที่กิโลกรัมละ สิบบาทห้าสิบนะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับคุณไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมและขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ